ดีค่ะวันนี้เรามาพบกับท่านดรศิริลักษณ์แก้วสุรลิขิตนะคะ อยู่ที่กลุ่มงาน
ปฐพีวิทยาค่ะ
โอ้ค่ะ
อยู่กลุ่มวิจัยปฐพีวิทยานะคะ กลุ่มงานวิจัยจุลินทรีย์ดินค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มาอัปเดตเรื่องของแหนแดงนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีผลตอบรับ
ช่วงนี้เหรอคะ
เยอะเลย
ช่วงนี้มีเกษตรกรสนใจที่จะนำแหนแดงไปใช้นะคะจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีบางส่วนก็ได้ไปซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ราคาก็แพงพอสมควร แต่จริงๆแล้วแหนแดงเนี่ยมันไม่ไม่ควรจะซื้อขายกันเนาะคะ มันควรจะเป็นการแจกจ่ายกระจายไปเพื่อให้มีใช้กันทั่วๆไปนะคะ เป็นการลดต้นทุนนะคะ แต่ถ้าเราไปซื้อมาอย่างนั้นมันเหมือนกับเป็นการเพิ่มต้นทุนค่ะ เพราะนั้นเพราะถ้าหากว่าเกษตรกรเนี่ยที่ต้องการแหนแดงนะคะ ก็ควรจะติดต่อหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ซึ่งเราก็จะมีเกือบทุกหน่วยงานทั่วประเทศไทยนะคะ ว่าก็ให้การสนับสนุนแหนแดงเนี่ยฟรีให้แก่เกษตรกรค่ะ
อยู่ที่จังหวัดไหนก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของกรมว่ามีหน่วยงานไหมค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะควรจะเช็คดูก่อนค่ะค่ะแล้วถ้าใกล้
เช็คดูก่อน แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อแพงๆค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่แล้วก็ถ้าใกล้ถ้าใกล้กรุงเทพก็มารับได้ที่ส่วนกลางก็ได้ค่ะ ในส่วนกลางเราก็จะมีแจกจ่ายให้พอประมาณแต่คนจะโทรมาก่อนเนาะคะเพื่อที่จะได้เช็คว่าอ่ามี
มีมีของพร้อมไหมมีแหนแดงพร้อมพร้อมให้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ
มี ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าจากที่ว่าเกษตรกรเยอะๆที่เอาไปใช้แล้วเขาเอ่อสะท้อนกลับมา
ค่ะ ผลตอบรับนะคะถ้าในส่วนของเกษตรกรที่ที่ได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราเนาะมีคำแนะนำนะคะให้ไปปลูกเลี้ยงดูแลอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เมื่อนำไปใช้เนี่ยผลตอบรับกลับมาเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นบวกเยอะนะคะแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของการนำไปใช้ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชหรือการเลี้ยงสัตว์ก็ตามค่ะ
แล้วก็ในการผลิตแหนแดงมันมีเงื่อนไขอะไรไหมคะ ที่แบบว่าเวลาใช้แล้วเหมือนกับว่ามันจะเกินจริงไหม เพราะว่าจากที่ว่าคนแพร่หลายมากในอินเทอร์เน็ต
อ๋อค่ะ ก็อย่างอย่างเท่าที่งานวิจัยอะนะคะถ้าเอ่อมันก็มีธาตุอาหารเป็นองค์ประกอบอยู่อยู่อยู่พอสมควรแต่ก็ไม่ได้มากพอที่จะทำให้อ่ายกตัวอย่างเช่นไม้ผลนะคะนำไปใช้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้กันเยอะหน่อยนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นพืชผักอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็ก็น่าค่ะถ้าเป็นผักใบนะคะโดยเฉพาะผักกินใบเนี่ยก็ให้ผลตอบตอบสนองต่อพืชดีพอสมควรนะคะสามารถที่จะใช้แหนแดงเพียงอย่างเดียวเนี่ยผสมลงไปในดินได้แต่ในสำหรับของอ่าในส่วนของผักที่เป็นผลนะคะยกตัวอย่างเช่นพริกมะเขือเทศอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องเพิ่มธาตุอาหารตัวอื่นเพิ่มเข้าไปนะคะถึงถึงจะเพียงพอต่อการที่จะไปผลิตผลผลิตอันนั้นๆ
จะโอเคอืม ตอนนี้มีคำแนะนำเรื่องเกี่ยวกับพวกเอ่อแหนแดงกับพืชผักยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือเราก็ได้ทำงานวิจัยเสร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ในส่วนของอ่าอ่าพืชผักรับประทานใบนะคะ ก็มีอัตราส่วนต่างๆที่ที่ที่ได้จากงานวิจัยขึ้นมานะคะค่ะ คือแหนแดงเนี่ยก็จะไปช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุนะคะคราวนี้ถ้าหากว่าดินเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุสูงพอสมควรเนี่ยค่ะ พืชก็จะสามารถเจริญเติบโตได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีในส่วนของผักกินใบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ใช้อัตราเท่าไหร่คะถ้าเป็นแหนแดง ส่วนใหญ่แนะนำให้ใช้สดหรือแห้งดีคะ
ค่ะ ถ้าเป็นพืชผักเนี่ยควรจะใช้แหนแดงแห้งนะคะ เพราะว่าแหนแดงสดเนี่ยหนึ่งปริมาณที่ใส่เนี่ยมันเยอะแต่ว่าได้ธาตุอาหารเนี่ยน้อยกว่าแหนแดงแห้งเนื่องจากว่าแหนแดงในปริมาณหนึ่งกิโลนะคะ
อืม
ในปริมาณหนึ่งกิโลเท่ากันเนี่ยแหนแดงแห้งเนี่ยมันมาจากแหนแดงสดแต่ประมาณยี่สิบกิโล เพราะนั้นมันก็เสมือนกับเราใส่แหนแดงยี่สิบกิโลลงไปในดินใช่ไหมคะในในในส่วนของแหนแดงแห้งสองก็คือการใช้แหนแดงสดเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับพืชผักกินใบ
อืมค่ะ
เนื่องจากว่ามันมีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่เยอะนะคะเพราะนั้นการใช้แหนแดงแห้งเนี่ยเราจะสามารถปรับปรับปรับ ความชื้นในดินได้ดีกว่าค่ะ
ใช้อัตราเท่าไหร่คะ
อัตราอัตราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดินนะคะ ถ้าดินที่เป็นดินดีเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ แต่ถ้าเป็นดินยกตัวอย่างที่ในงานวิจัยเนี่ยเป็นดินทรายนะคะ เราก็จะใช้อยู่ประมาณ ประมาณสามสิบกรัมต่อดินหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
สามสิบกรัมต่อดินหนึ่งกิโลกรัม
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเอ่อไม้ผลแนะนำให้ใช้เท่าไหร่คะ
ไม้ผลเนี่ยคือจริงๆแล้วยังไม่มีงานวิจัยนะคะ แต่เท่าที่ตรวจสอบเอกสารเนี่ยค่ะเขาก็จะใช้การลักษณะของการ ตักขึ้นมาแล้วใส่สดไปเรื่อยๆ
อืมใส่ไปเรื่อยๆเลยอืม
ค่ะใส่ไปเรื่อยๆก็จะได้หนึ่งก็คือปรับปรุงบำรุงดินนะคะสองก็อาจจะได้ธาตุอาหาร แต่ว่าถามว่าเพียงพอไหมถ้าเป็นในดินที่ที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์พอสมควรเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ แต่ถ้าดินที่ความอุดมสมบูรณ์ต่ำเนี่ยอาจอาจจะยังต้องเพิ่มนะคะ ปุ๋ยเคมีลงไปค่ะ
อืม
ค่ะ เพื่อการติดดอกออกผล
สำหรับในข้าวนี่คือได้ผลแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เมื่อกี้ค่ะ
ค่ะสำหรับในข้าวเนี่ยมีงานวิจัยมากมายมหาศาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนค่ะ
<laughs> ได้ผลอยู่แล้ว
หรือเวียดนามหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
เวียดนามอืม
มันได้ผลอยู่แล้วรวมทั้งถึงประเทศไทยด้วยนะคะ
แต่มีข้อสังเกตนิดนึงที่คุยกับ พี่ก้อยเมื่อกี้นะคะก็คือว่าที่แบบพื้นพื้นที่ที่แห้งแล้ง
ค่ะ
ก็จะแหนแดงจะช่วย
ค่ะโดยเฉพาะภาคอีสานใช่ใช่ใช่
ภาคอีสานค่ะ จะทำให้
อ่า จากจากจากการสะท้อนกลับมานะคะของเกษตรกรก็ก็ก็ได้ทราบว่าเมื่อใช้แหนแดง ในภาคอีสานของเราเนี่ยค่ะค่ะเมล็ดข้าวค่ะก็จะเต็มขึ้นในส่วนบางส่วนเนี่ยที่เป็นพื้นที่แห้งแล้งเนี่ยแหนแดงเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษพอสมควรในการที่จะกักเก็บความชื้นโดยแหนแดงถ้าเป็นแหนแดงแห้งเนี่ยค่ะก็จะกักเก็บความชื้นไว้ได้ประมาณสามร้อยเท่านะคะแต่ถ้าเป็นแหนแดงสดเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเมื่อเมื่อย่อยสลายลงไปเนี่ยมันก็มีความชื้นเป็นองค์ประกอบอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
ค่ะในส่วนนี้ก็จะช่วย เอ่อเหมือนกับว่าช่วยทำให้พืชเนี่ย ลดสภาพการการแห้งแล้งเนี่ยลงค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เอ่อ สุดท้ายนี้อยากให้พี่ก้อยแนะนำว่าให้ให้ท่านดรแนะนำนะคะว่าคนที่เกษตรกรที่เอาแหนแดงไปเนี่ย ควรที่จะแบบเอ่อมีแนวทางการเอาไปใช้ยังไงการปฏิบัติหรือว่าการที่จะทำให้สมดุลในการผลิตของตัวเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ คืออย่างน้อยที่สุดเลยเกษตรกรควรจะมีบ่อแม่พันธุ์ที่ตามเทคโนโลยีของกรมวิชาการเกษตรนะนะคะ อ่า ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อนำไปขยาย อ่า ในส่วนของพื้นที่ที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ แนะนำให้ให้ว่าเมื่อเมื่อมีการลงทำลายของของหนอนแมลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้ตักขึ้นแล้วตากแห้งนะคะหนึ่งเราก็คือเป็นการตัดวงจรของหนอนนะคะ แล้วก็อ่าสองก็คือถ้าหากว่าเราปล่อยเราปล่อยแหนอ่ะลอยอยู่ในในในสภาพบ่อบ่อบ่อกว้างขึ้นนะคะ
อืม
ถ้าเราไม่ตักขึ้นแล้วเมื่อมีสภาวะที่ไม่เหมาะสมเนี่ยแหนแดงจะจะจะเน่าแล้วแล้วหายุบหายไป ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไปเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของการที่จะทำให้เกิดการเน่าเสียของน้ำเนื่องจากว่าไนโตรเจนในแหนเนี่ยมีองค์ประกอบค่อนข้างสูงค่ะ ก็คืออยากจะแนะนำเกษตรกรว่าเมื่อเต็มแล้วเนี่ยควรจะตักขึ้นนะคะ
อืม
ตากแห้งนะคะธาตุอาหารก็ยังอยู่มาก เกือบจะเท่าแหนแดงสดนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ใช้ง่ายกว่าด้วยแล้วสามารถเก็บไว้ได้หลายปีนะคะ
เก็บได้ประมาณสักกี่ปีคะเนี่ย
ตอนที่เราวิจัยเนี่ยเรานำแหนแดงที่เราเก็บไว้ประมาณสี่ปีเนี่ยมามาทำการมาทำการวิเคราะห์ธาตุอาหารนะคะ ก็พบว่าธาตุอาหารเนี่ยโดยเฉพาะไนโตรเจนเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ลดลงไปจากที่เราเก็บไว้ในช่วง ระยะสั้นๆนะคะ ก็คือสามารถที่จะเก็บไว้ได้ประมาณ
อืม
สามสี่ ปีเนี่ยธาตุอาหารก็ยังอยู่ใช่ค่ะใช่
ไม่เปลี่ยนอืมอืมยังสามารถได้คงเดิม
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ แล้วอันอื่นๆล่ะคะมีคำแนะนำเพิ่มเติมกับเกษตรกรอีกไหมคะที่
คือการจะนำแหนแดงไปใช้เนี่ยค่ะก็จะต้องดูก่อนว่า ธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินเนี่ยค่ะ มันมันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เดิมเท่าไหร่นะคะ ค่ะเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะเพราะว่าแหนแดงเนี่ยไม่ได้ เป็น ลักษณะของที่จะทดแทนสิ่งต่างๆได้ทั้งหมด หมายถึงว่าธาตุอาหารต่างๆได้ทั้งหมด
อืม ธาตุอาหารอื่นอืม
นะคะมันก็ต้องศึกษาว่าพืชนั้นน่ะต้องการธาตุอาหารในแต่ละชนิดยกตัวอย่างเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยสูงเท่าไหร่แล้วก็นำค่าวิเคราะห์ที่เราที่เราเคยเคย ลงตีพิมพ์หรือหรือว่าให้ให้ให้คำแนะนำเนี่ยค่ะไปว่าในแหนแดงเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันขาดอะไรถ้าขาดอะไรก็ควรจะเติมสิ่งเหล่านั้นลงไปด้วยถึงจะประสบความสำเร็จในการที่จะผลิตพืชค่ะ
อืม อืม ต้องหาความสมดุลให้กับพืชให้กับพื้นที่ของตัวเองด้วยต้องให้เหมาะสม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเกษตรกรควรจะต้องศึกษาหาความรู้ในส่วนเหล่านี้ด้วยเพื่อจะทำให้ มีความประสบความสำเร็จในการที่จะผลิตนะคะสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ก็ตามค่ะ
อืมค่ะ
แหนแดงเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่จะไปช่วยนะคะแต่ไม่ใช่เป็นทั้งหมด
สนับสนุนอืม
ค่ะ
อืมค่ะ
ของการทดแทน
ค่ะก็มีเงื่อนไขการนำไปใช้อยู่นะคะค่ะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อันนี้แปลงนี้คือเป็น
อันนี้คือเป็นบ่อที่เราขยายไว้สำหรับแจกจ่ายให้เกษตรกรค่ะ
อ๋อนี่กำลังสวยอันนี้อายุกี่วันคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ประมาณอ่ายี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวันถ้าถ้าเราตักไปทำแห้งนี่ต้องกี่วันคะ
ใช่ค่ะ อ่าก็ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบวันค่ะ อันนี้คือถ้าเกษตรกร
จะมีไนโตรเจนสูงสุดอืม
ใช่ใช่คือถ้าเกษตรกรไม่มารับเนี่ยค่ะ เราก็จะตักแล้วตากแห้งเก็บไว้ทำงานวิจัยนะคะแต่ถ้าถ้าอ่าหลังจากนี้ไปเนี่ยค่ะหันหันกลับไปดูฝั่งนู้นก็ได้ค่ะเนี่ยก็ก็คือถ้าหากว่าใช่ค่ะ
ตากแห้งไว้อืมค่ะค่ะ ฝั่งนี้เยอะเลย หลายบ่อเลยนะคะ
ใช่ใช่ถ้าหากว่าเริ่มเริ่มมีสีเริ่มไม่สดใสแล้วเห็นไหมคะ
แสดงว่าเขานี่คือแก่ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะเกิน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 อายุ
ถ้าเราถ้าแก่กับที่เป็นหนอนลงนี่ดูต่างกันยังไงคะ
ก็คือคือคือถ้าหนอนลงเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะดึงดึงดึงใบแหนนะคะมาห่อรวมกันก็จะเป็นปุ้มปุ้ม
อืม ปุ่มปุ่มอ๋อแต่แบบนี้คือแก่
อ่าเป็นปุ้มปุ้ม ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เตรียมจะต้องตักขึ้นใช่ค่ะเพราะว่าคือคือเราเนี่ยก็รอเกษตรกรมันไม่ไม่ไม่ได้ตักขึ้นเลยทันทีเนื่องจากว่าอ่าถ้าเกษตรกรช่วงไหนมาเยอะเนี่ยค่ะค่ะ
มันจะสีออกน้ำตาลน้ำตาลอืม
ก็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 จะต้องแบบผลิตให้ทันนะคะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ในในฤดูในฤดูแล้งเนี่ยก็จะผลิตได้ยากกว่าในฤดูฝน
เพราะว่า
เพราะว่าสภาพแวดล้อมตางๆ
เงื่อนไข อืม่
เนื่องจากแหนมันเป็นเฟิร์นนะคะจริงๆแล้วเขาชอบสภาพที่มันมีความชื้นค่ะสภาพบรรยากาศที่มันมีความชื้นอยู่ด้วยค่ะ
อืม อืมค่ะ อันนี้ก็มีหลายบ่อมากเลยนะคะ
ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าหลังจากนี้ถ้าเราไม่ตักขึ้นนะคะอ่า แมลงเนาะผีเสื้อกลางคืนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มลง
อืม
พอลงปุ๊บเนี่ยค่ะ มันก็เราเห็นอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวพอสักประมาณสามสี่วันเนี่ยก็จะยุบตัวหายไปอะก็เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ดีคือไม่ไม่แนะนำ
อืมอืมอืม อืมอืมต้องรีบรีบตักออกถ้าเจอถ้าเจอหนึ่งคือแก่สองคือเป็นมีมี
ใช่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 ค่ะใช่ ใช่ แมลงใช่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 
แมลงอืม ศัตรูสำคัญเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบพระ